เรามารู้จักหลักการบวกหรือ addition principle นะครับตัวอย่างเช่น ต้องการเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ซึ่งสามารถไปได้โดยขึ้นรถทัวร์รถไฟและเครื่องบิน ถ้าในวันหนึ่งมีรถทัวร์ไปเชียงใหม่5เที่ยวรถไฟ3เที่ยวและเครื่องบิน2เที่ยว จะมีวิธีในการเดินทางไปเชียงใหม่ได้แตกต่างกันทั้งหมดกี่วิธี นั่นคือเราก็สามารถเลือกเดินทางโดยรถทัวร์ได้5วิธีซึ่งมีอยู่5เที่ยวครับแล้วก็เลือกเดินทางโดยรถไฟได้3วิธี ซึ่งมีอยู่3เที่ยวและ เดินทางโดยเครื่องบินได้2วิธีซึ่งมีอยู่2เที่ยวเพราะฉะนั้นวิธีการเดินทางที่เราจะเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ก็จะมีได้ทั้งหมดก็เอาทั้ง3ทางเลือกนั้นมารวมกันก็จะมีวิธีทั้งหมดเท่ากับ5บวก3บวก2เท่ากับ10วิธีนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นหลักการบวกหรือสรุปเป็นกฎว่าถ้าต้องการทำงานอย่างหนึ่งที่มีการทำงาน k วิธีในการทำงานวิธีที่1ก็มี n 1วิธีในการทำงานวิธีที่2ก็มี n 2วิธีไปเรื่อยๆการทำงานวิธีที่ k ก็มี nk วิธี เพราะฉะนั้นการทำงานชิ้นนี้จะมีวิธีการทำงานแต่ละวิธีที่แตกต่างกันทั้งหมดเท่ากับ n 1บวก n 2บวก n 3บวกไปเรื่อยๆจนถึง nk วิธีนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นหลักการบวกต่อไปเรามาดูหลักการคูณ multiplication principle ให้เราพิจารณาสถานการณ์การเลือกเสื้อและกางเกงเพื่อสวมใส่ถ้ามีเสื้อ3ตัวกางเกง2ตัวจะมีชุดที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่ชุดเรามาดูขั้นตอนที่1ที่เราจะเลือกขั้นตอนที่1ก็เลือกกางเกงก่อนแล้วกันนะครับซึ่งจะมีวิธีเลือกได้2วิธีเมื่อเลือกกางเกงเสร็จกางเกงแต่ละตัวก็สามารถเลือกเสื้อได้ถึง3ตัวด้วยกันนะครับซึ่งสามารถเลือกได้และอีกตัวหนึ่งก็สามารถเลือกได้ทั้ง3ตัวเช่นกันเพราะฉะนั้นจะมีผลลัพธ์ชุดที่แตกต่างกันกางเกงตัวที่1เสื้อสีแดงกางเกงตัวที่1เสื้อลายสก๊อตกางเกงตัวหนึ่งเสื้อแขนยาวต่อไปกางเกงตัวที่2เสื้อสีแดงกางเกงตัวที่2เสื้อลายสก๊อตและกางเกงตัวที่2เสื้อแขนยาวดังนี้ก็จะเป็นการแจกแจงแบบแผนภูมิต้นไม้หรือ tree diagram เพราะฉะนั้นจะมีชุดที่แตกต่างกันทั้งหมด6ชุดด้วยกันจากตัวอย่างนี้นะครับเราจะสรุปเป็นกฎว่าถ้าการทำงานอย่างหนึ่งประกอบด้วยการทำงาน k ขั้นตอนในการทำงานขั้นตอนที่1ก็มี n 1วิธีขั้นตอนที่2ก็มี n 2วิธีไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับขั้นตอนที่ k ก็มี nk วิธี เพราะฉะนั้นการทำงานชิ้นนี้ก็จะมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันทั้งหมดเท่ากับ n 1คูณ n 2คูณ n 3คูณไปเรื่อยๆจนถึง nk วิธีนั่นเองดูตัวอย่างครับจากตัวอย่างที่ผ่านมาเรามีเสื้อ3ตัวกางเกง2ตัวจะมีชุดที่แตกต่างทั้งหมดกี่วิธีขั้นตอนที่1นั่นคือเราเลือกกางเกงมี2วิธีขั้นตอนที่2เราเลือกเสื้อมี3วิธีเราก็เอาขั้นตอนที่1คูณขั้นตอนที่2ก็จะมีการทำงานที่แตกต่างกันทั้งหมดเท่ากับ2คูณ3เท่ากับ6วิธีนั่นอีกตัวอย่างหนึ่งครับมาดูชมรมมีสมาชิก10คนต้องการเลือกประธานชมรมรองประธานชมรมเลขานุการชมรมและเหรัญญิกของชมรมตำแหน่งละ1คนจะมีวิธีเลือกตำแหน่งต่างๆของชมรมได้ทั้งหมดกี่วิธีขั้นตอนที่1เราก็เลือกประธาน มีทั้งหมด10คนก็มีให้เลือกถึง10วิธี ขั้นตอนที่2เราก็เลือกรองประธานซึ่งขั้นตอนที่2ประธานก็ถูกเลือกไปแล้วก็เหลืออยู่9คนก็มีให้เลือกแค่9วิธีขั้นตอนที่3ก็จะเลือกเลขานุการก็จะมีให้เลือก8วิธีขั้นตอนที่4ก็จะเป็นการเลือกเหรัญญิกก็มีให้เลือกอยู่7วิธีเพราะฉะนั้นจะมีวิธีที่แตกต่างกันทั้งหมดเท่ากับ10คูณ9คูณ8คูณ7เท่ากับ 5,040 วิธีนั่น